ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลังจากแสดงความเห็นอกเห็นใจกันมาบ้างในที่สุดเป่ยหรงก็ยืนยันได้ว่าลูกชายคนที่หกของเขาเป่ยจงเฉียน ต้องปกปิดความไร้ความสามารถของตัวเขาไว้โดยเจตนาและพฤติกรรมของเขาก็สมกับชื่อของเขาเฉียน เจียมตัวเจียมตัวเจียมตัวเท่ากับไม่สู้ไม่สู้ไม่คว้าหลังจากคิดดูแล้วเป่ยหรงก็ตัดสินใจมอบตำแหน่งสนมเซียนหลี่รั่วปิงเป็นราชินีของเขาเสียก่อนด้วยวิธีนี้เขาจะต้องพิจารณาอย่างดีว่าลูกชายคนที่หกของเขาเป่ยจงเฉียน จะยังคงปกปิดความไร้ความสามารถของตัวเขาต่อไปได้อย่างไร ถูกต้องแล้วเมื่อหลี่รั่วปิงแม่ผู้ให้กำเนิดของเป่ยจงเฉียนกลายเป็นราชินีของเป่ยหลงในตอนนั้นเขาจะไม่สามารถปกปิดความไร้ความสามารถของตัวเขาต่อไปได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม หลังจากตัดสินใจแล้วเป่ยหลงก็ขอให้คนรับใช้ของเขาส่งพระราชกฤษฎีกาที่ว่างเปล่า จากนั้นเขาก็เขียนเนื้อหาของตำแหน่งราชินีของเขาลงในพระราชกฤษฎีกา วันรุ่งขึ้นคนรับใช้ส่วนตัวของเป้ยหลงอ่านพระราชกฤษฎีกาของเขาเกี่ยวกับการสถาปนาตำแหน่งจักรพรรดินีให้กับข้าราชบริพารในนามของจักรพรรดิ ชั่วขณะหนึ่งราชสำนักก็อยู่ในความโกลาหลแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนานและทุกคนก็ตกลงโดยปริยายกับพระราชกฤษฎีกาของเป้ยหลง ใช่แล้วลูกหลานของอดีตรัฐมนตรีหยานลูกหลานของอดีตรัฐมนตรีถังและศิษย์ของกัวชงเทาจำนวนคนเหล่านี้ทั้งหมดครอบครองราชสำนักเกือบครึ่งหนึ่ง เมื่อคนเหล่านี้ได้ยินพระราชกฤษฎีกาของการสถาปนาตำแหน่งจักรพรรดินีของหลี่รั่วปิงพวกเขาทั้งหมดก็ร่วมมือกันโดยปริยายจากนั้นเสียงคัดค้านของรัฐมนตรีคนอื่นๆก็จะถูกปราบปรามโดยพวกเขาโดยปริยาย แม้ว่าทุกคนจะแก่ชราลงมากแล้วแต่เป่ยหลงยังคงต้องการมีการเดินทางโรแมนติกที่หายไปนานกับหลี่รัวปิงในคืนพิธีมอบ ดังนั้นในระหว่างการเตรียมการสำหรับพิธีของราชินีเป่ยหลงจะขอให้กลุ่มแพทย์หลวงมาดูแลร่างกายของเธอเมื่อใดก็ตามที่เธอมีเวลาว่าง ใช่แล้วตั้งแต่เขาอายุหกสิบปีงานของเป่ยหลงในพื้นที่นั้นก็ค่อยๆลดลงจนถึงวันนี้เขาไม่ได้ขอให้สนมคนใดมาปรนนิบัติเขาเลยเป็นเวลาเกือบสองปี เพื่อให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเป่ยหลงไม่เพียงแต่ขอให้แพทย์หลวงดูแลร่างกายของเขาเท่านั้นแต่ยังขอให้แพทย์หลวงดูแลหลี่รัวปิงด้วย หลังจากทราบเจตนาของเป่ยหลงหลี่รัวปิงก็ขับไล่แพทย์หลวงทั้งหมดออกจากวังของเธอจากนั้นเธอก็หยิบเข็มวาหยางออกมาด้วยความคาดหวังและเริ่มฝังเข็มด้วยตัวเอง ใช่หลี่รัวปิงเป็นลูกสาวคนโตของหลี่ซิงหยุนดังนั้นเธอจึงได้เรียนรู้ทักษะทางการแพทย์และการฝังเข็มของพ่อเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิธีสถาปนาตำแหน่งราชินีล่าช้าจัดขึ้นอย่างคึกคักภายใต้การดูแลของราชวงศ์หยานในวันนี้เป้ยหลงได้ร่วมแบ่งปันความสุขกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนและทหารของศาลอีกครั้งหนึ่ง ในคืนพิธีสถาปนาตำแหน่งราชินีเป้ยหลงสวมชุดงดงามนำหลี่รั่วปิงซึ่งสวมชุดงดงามเช่นกันด้วยความคาดหวังอย่างยิ่งใหญ่เข้าไปในห้องนอนของพระราชวังเฟิงฉีที่เขาสร้างใหม่ให้กับเธอ ตามคำกล่าวที่ว่าอุดมคติเต็มเปี่ยมแต่ความเป็นจริงนั้นบางมาก การเดินทางโรแมนติกที่คาดหวังของเป้ยหลงสิ้นสุดลงอย่างเร่งรีบหลังจากผ่านไปไม่ถึงหนึ่งในสี่ชั่วโมง ย้อนกลับไปเมื่อเป้ยหลงมีสัมพันธ์โรแมนติกกับสนมแต่ละคน เวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่ตอนนี้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะก้มหน้าลงต่อหน้าหลี่รั่วปิง ฝ่าบาทพระองค์อยากลองฝังเข็มหัวหยางของข้าหรือไม่ หลี่รั่วปิงที่ยังไม่พอใจหยิบเข็มหัวหยางสิบสองเข็มออกมาจากลิ้นชักในห้องนอน ใช่ข้าจะลืมได้อย่างไรว่าสนมที่รักของข้ายังมีกลอุบายนี้อยู่ มาเลยมาเลยมา ลองด้วยเป้ยหลงมองเห็นแสงแห่งความหวังอีกครั้ง ต่อมาภายใต้การฝังเข็มหัวยังของลี่รูโอบิง ในที่สุดความเป็นชายของเบรองก็พุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง และแล้วทั้งสองก็มีการเดินทางอันโรแมนติกที่กินเวลานานถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ในเช้าวันที่สองของพิธีราชินีเบรองเดินออกจากพระราชวังเฟงกี้ด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสและสดชื่น หลังจากได้ลิ้มรสอาหารอันโอชะที่เป็นของเฉพาะผู้ชายอีกครั้ง จิตวิญญาณและพลังของเบรองดูเหมือนจะกลับคืนมา ด้วยเหตุนี้เมื่อเขาจัดการกับอนุสรณ์สถานเขาก็ดูเหมือนจะถนัดกว่าเดิม แต่ตามคำกล่าวที่ว่าบางอย่างสามารถทำได้หนึ่งหรือสองครั้ง แต่ไม่ใช่สามครั้ง เมื่อลี่รูโอบิงใช้การฝังเข็มหัวยังเป็นครั้งที่สามความเป็นชายของเบรองก็ไม่สามารถทะยานสูงขึ้นต่อไปได้อีกต่อไป ฝ่าบาทข้าพเจ้า ขออภัยข้าพเจ้าพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ลี่รูโอบิง ซึ่งเปลือยร่างกายออกทั้งหมดคุกเข่าลงตรงหน้าเบรอง พระสนมที่รักไม่เป็นไรหรอก เธอพยายามเต็มที่แล้ว นอกจากนี้ฉันก็พอใจมากแล้ว ที่จะได้มีช่วงเวลาโรแมนติกกับคุณอีกสองช่วง เป้ยหลง ซึ่งอยู่ในสายตาทุกคนเดินไปข้างหน้า และช่วยหลี่รั่วปิ่งลุกขึ้น ที่รักบอกฉันหน่อยว่าเธอจะท้องอีก เพราะช่วงเวลาโรแมนติกสองช่วงนี้หรือเปล่า เมื่อจักรพรรดิและจักรพรรดินีโอกอดกัน และนอนลงบนโซฟา เป้ยหลง ก็ถามหลี่รั่วปิ่งในอ้อมแขนทันที ฝ่าบาทฉันแก่ขนาดนี้ แล้วจะยังท้องได้ยังไงหลี่รั่วปิ่งงอด กลอกตาใส่เป้ยหลงไม่ได้ ถูกต้องแล้วเราทั้งคู่แก่มาก แม้ว่าเราจะดูเด็ก แต่ร่างกายของเราก็อ่อนล้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป้ยหลงกอดหลี่รั่วปิ่งแน่นขึ้น ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาความเป็นชายของเป้ยหลงก็ไม่สามารถทะยานขึ้นได้อีก และความสามารถของเขาในด้านนั้นก็สูญเสียหน้าที่ที่เหมาะสมไปโดยสิ้นเชิง ตามคำกล่าวที่ว่าคนหนึ่งแพ้ในตอนเย็นแต่คนหนึ่งได้คืน แม้ว่าเป่ยหลงจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อีกต่อไป แต่หลี่รัวปิ่งก็ได้รับการวินิจฉัยว่าตั้งครรภ์โดยแพทย์ประจำราชวงศ์ในอีกหนึ่งเดือนต่อมา การตั้งครรภ์ของราชินีทำให้เจ้าหน้าที่ราชสำนักยกย่องเป่ยหลงอีกครั้งสำหรับความแข็งแรงและชีวิตชีวาของเขา แต่หลี่รัวปิ่งรู้สึกว่าเธอไม่มีหน้าให้พบใคร เมื่อเธอรู้ว่าเธอตั้งครรภ์อีกครั้ง หลังจากที่เธอตั้งครรภ์ครั้งที่สอง เธอไม่เคยก้าวออกจากพระราชวังเฟิงฉีอีกเลย การตั้งครรภ์ของหลี่รัวปิ่งอีกครั้งทำให้เป่ยหลงฟื้นคืนชีวิตชีวาของเขา ตอนนี้เขาเฝ้ารอการเกิดของเจ้าชายน้อย หรือเจ้าหญิงน้อยของเขาทุกวัน เมื่อหลี่รัวปิ่งตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน เป่ยหลงที่มาที่ห้องทำงานของจักรพรรดิตามปกติก็ล้มลงกับพื้นโดยไม่ได้เตือน ล่วงหน้าอาการของเป่ยหลงในครั้งนี้แตกต่างไปจากสองครั้งก่อนหน้า โดยสิ้นเชิง แพทย์ประจำราชวงศ์ทุกคนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากตรวจชีพจรของจักรพรรดิ พระเจ้าโปรดให้ฉันเห็นการเกิดของลูกชายคนเล็กของฉันด้วย เป้ยหลงนอนอยู่บนเตียงคนป่วยได้ แต่จ้องเพดานอย่างไม่ขยับเขยื้อน ภาวนาในใจ บางทีพระเจ้าอาจได้ยินคำอธิษฐานของเป้ยหลงจริงๆ แม้ว่าเขาจะนอนนิ่งอยู่บนเตียงคนป่วย แต่เขาก็ไม่เคยหายใจเฮือกสุดท้าย เมื่อเป้ยหลงขยับตัวไม่ได้อีกต่อไป เจ้าหน้าที่ราชสำนักจึงเสนอให้เป้ยจงเฉียนเป็นมกุฎราชกุมาร จากนั้นมติของพวกเขาได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิด้วยการกระพริบตาสามครั้ง ด้วยวิธีนี้เป้ยจงเฉียนผู้ซึ่งไม่เคยแสดงตัวเป็นบุคคลภายนอก ในที่สุดก็ได้รับตำแหน่งมกุฎราชกุมารที่เขาต้องการมาตลอด ปู่ในที่สุดฉันก็เป็นมกุฎราชกุมารของราชวงศ์หยานใหญ่แล้ว คุณมีความสุขไหมหลังจากที่เป้ยจงเฉียนกลับไปที่คฤหาสน์ของเขา เขาก็มาที่ห้องคนเดียว ในขณะนี้ในห้องนี้มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดคลุมศีรษะ และเขาคือปู่ของเป้ยจงเฉียนราชาผู้เป็นอิสระและสบายสบายของราชวงศ์หยานใหญ่หลี่ซิงหยุน เฉียนเอ๋อโปรดจำไว้น้ำสามารถพาเรือไปได้ แต่ก็สามารถพลิกคว่ำเรือได้เช่นกัน วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ปู่มาหาคุณ คุณต้องเดินไปตามถนนข้างหน้าด้วยตัวเอง หลังจากพูดจบ หลี่ซิงหยุนก็หายตัวไปจากสายตาของเป้ยจงเฉียน ใช่แล้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลี่ซิงหยุนได้พบกับเป้ยจงเฉียนอย่างลับลับ และเขาก็สอนให้เขารู้จักวิธีทำตัวเรียบง่ายทีละน้อย